สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะพาชมต้นทุเรียนค่ะ ต้นเท่าต้นกล้วยนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ ห้า ปีถึง หก ปีค่ะ ออกดอกระยะเต็มต้นเลย บางดอกก็บานแล้ว แล้วก็มีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเป็นลูกของเขาแหลมๆออกมาเนี่ย ถ้าไอ้กลมๆนั้นคือดอกตูม แล้วก็เป็นดอกเริ่มบานๆ แล้วก็มีลูก อันไหนที่มีลูกก็คือลูกตุดแหลมๆ คือลูกของเขา ต้นเท่าต้นกล้วยค่ะ นี่ค่ะดอกบาน แล้วก็ดอกตูม อันแหลมๆนี่คือลูกของเขานะคะ ดกมากเลยค่ะ ดูสิ ออกทุกกิ่งเลย ต้นเท่าต้นกล้วยเองค่ะ นี่ค่ะ ต้นเท่านี้ออกดอกแล้ว